ควันล่งลอยเรียงรายอบล้อมเราเอาไว้แสงเปล่ไฟเพียวไหวอยือทุกวินาทีก็ตั้งหาเชียงใหม่จากบ้านมาแสนไกลคนกายเคียงปากเคียงไหลมองข้างกายเปิมมีอยากบอกจริงๆก็ปรัก รักมากแต่ทำได้ก็เพียงแค่พัฟพัฟแพสเสียดายที่อายุใจช็กแบสเลยทำได้ก็เพียงแค่พัฟพัฟแพสเธอานั้นควรลองลอยเรียง,ร,อองรายอกล้อมราเอาไว้แสงเปลวไฟเพรียวไวอย,อยู่ทุกวินาที หมือนมันไม่มีวันจะดับลงไปในคืนนี้แสงที่ไม่มีวันดับประทับตาตรึงในหัวใจของบางสิ่งมันมีค่าเมื่อเวลาที่มันไม่อยู่แล้วฉันคงไม่มีหนะ้า ที่จะกล้าไปเจอเธออีกแล้วเหมือนไม่รู้จักกันเธอก็ทำเป็นไม่รู้จักฉันเวลาเธอมากับเขาคนนั้นฉันชูนิ้วกลางและยิ้มให้ไปแต่เ็ <c oughs> ควรลองลอยเรียงรายอบล้อมเราเอาไว้ แสงเปลวไฟผิวไวเยี่ทุกวินาทีเหมือนมันไม่มีวันจะดับลงไปในคืนนี้แสงที่ไม่มีวันดับประทับตาดึงในหัวใจไอไอพิเรนลีตาลายอะเศรษฐีโดนไฟอะ b a เบบ n ้เกิลยูโน้ตแค่ใ n ไนท t to เอาจะเอาแบบไหน t t ตคอนเส e ร์ตพี่บินเลตมิชอยอ o ู่ซานเตนตามมา round round baby girl you know you want me มันคล้ายกันจนกูไม่อาจจะรู้ว่านี่แม่งคือหมอกหรือควันมันชัดสัจนกูไม่ค่อยแน่ใจว่านี่แม่งความจริงหรือความฝันมันสุขมันทุกข์กูแยกไม่ออกนวรกสวรรค์มันชักสับสนว่ายังมีเธออยู่หรือว่าเราแค่เคยมีกันวันลองลอยเรียงรายอบล้อมเรา แสงเปลวไฟผิวไหวเยี่ยว,ยว,วยทุกวินาทีเหมือนมันไม่มีวันจะดับลงไปในคืนนี้แสงที่ไม่มีวันดับประทับตาตึงในหัวใจ